รัฐบาลมีคนละครึ่งครับจ่าเข้มนะครับให้มากกว่าคนละครึ่งครับผมสวัสดีครับจ่าเข้มรถซิ่งครับผมวันนี้พามาชมมิราจนะฮะเป็นรถนะฮะเกียร์ออโต้ครับปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะรัฐบาลบอกว่าคนละครึ่งจ่าเนี่ยหนักกว่าคนละครึ่งจ้าค่างวดคันนี้ ห้าพันเก้าร้อย ไม่ต้องผ่อนนะผมให้ผ่อน หนึ่งพัน บาทพอนะครับถึงพฤษภาหกห้าเลยนะฮะไม่ต้องคนละครึ่งต่ำกว่าคนละครึ่งอีกพันเดียวถึงพฤษภาหกห้าโอเคจ้ามามาดูรถการคันนี้นะครับเป็นรถนะฮะเกียร์ออโต้ครับ หนึ่งจุดสอง นะครับปี สองพันสิบเจ็ด ครับตัว G นะครับ แอล เอส นะครับผมนะตัวรองท็อปครับผมแล้วก็คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่น กิโลเมตรนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับแบบนี้แอร์แบ็กสองลูกเกียร์ออโต้โอ้โหนี่นะแล้วไฟฟ้านะครับทั้งระบบนะนะครับนี่ทั้งมองข้างแล้วก็ทั้งประตูครับ นี่นะฮะเวลากดนะครับมันจะพับเลยครับนี่ไม่ต้องกลัวกระจกหายนะ <laughs> นะฮะแล้วก็ดูตะเข็บประตูเดิมโรงงานสวยๆครับนี่รถเดิมแน่นอนนะฮะนะครับ มาดูข้างหลังนี่นะฮะมานี่ครับเบาะหนังทั้งคัน นะครับทั้งคนนั่งแล้วก็ฝั่งคนขับนะ รอบคันเลยนะครับตะเข็บประตูแบบนี้เดิมๆแน่นอนนะครับนี่นะฮะใครหามิลาดห้าประตูครับ มาอะไรจัดเลยจ้ะเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ นะครับด้านท้ายก็นี่ครับบล็อกแม่แรงยางอะไหล่ครับแผ่นปิดไม่มีเดี๋ยวหาให้นะครับน็อตไม่เคยแกะไม่เคยขยับนะฮะเดิมๆโรงงานนะครับมิราจ หนึ่งจุดสอง อีโก้คาร์นะครับประหยัดน้ำมันรุ่นนี้นะฮะคนใช้เยอะนะครับ นี่แล้วก็ดูตะเข็บครับสวยๆเลยนะฮะไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีชนหนักมาอย่างแน่นอนนะครับนะครับเป็นรถเข้าใหม่นะฮะก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดเด้อนะครับเบาะหนังนะฮะทำความสะอาดง่ายนะครับผมนะน้ำเนิ้มหกนี่เช็ดได้เลยครับนี่นะมาดูห้องเครื่องครับ นี่นะครับน็อตไม่ขยับนะฮะนะครับเบรก เอ บี เอส นะครับ <coughs> น็อตฝากระโปรงไม่เคยแกะไม่ขยับนะฮะสติกเกอร์โรงงานอยู่ครับคานหน้าเดิมๆครับแบบนี้ครับเม็ดอาร์คเดิมๆเลยนะครับนี่ร่องแก้มเดิมๆครับไม่มีแกะไม่มีขยับเครื่องนะครับสามสูบนะฮะ หนึ่งพัน นะครับสองร้อยซีซีครับเกียร์ออโต้ประหยัดน้ำมันมากนะครับกับราคาวันนี้นะฮะ สามแสนเก้าพัน บาทนะครับประวัติดีมีเครดิตครับผมฟรีดาวน์ไปเลยไม่ต้องไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับผมนะแล้วก็ผมให้ผ่อนนะฮะ หนึ่งพัน บาทนะครับถึงพฤษภาหกห้านะครับห้าเดือนนะครับแล้วก็นะครับหลังจากพฤษภานะผ่อนอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับทุกอย่างฟรีหมดนะครับค่าจัดค่าโอนภาษีพรบประกันนะครับแม็กใหม่ยางใหม่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายของเหลวติดฟิล์มประดับยนต์นะครับแล้วก็มีบริการนะครับทำสัญญาให้ถึงที่ส่งรถให้ฟรีถึงบ้านลูกค้าต่างจังหวัดไม่ต้องมานะครับดูคลิปนี้แล้วถูกใจอยากเป็นเจ้าของอยากได้ไปใช้งานนะครับเบอร์โทรใต้คลิปเลยศูนย์ แปด ศูนย์นะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด แปด เจ็ดนะครับจากเข้มรถซิ่งคนนี้จัดให้รับรถแน่นอนแก้ว